ล่าสุดลุงพลได้ประกาศงดรับบริจาคแล้วนะครับ ลองไปฟังเสียงลุงพลดูนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่มอบเฟอร์นิเจอร์ ภายในบ้านทุกอย่างครับ จะเป็น ทุกคนครับที่ให้เฟอร์นิเจอร์เข้ามาในบ้านเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนเขาให้ด้วยใจจริง ๆ ผมเชื่อว่าทางครอบครัวน่าจะเพียงพอเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ครับ น่าจะเพียงพอแล้ว เพราะว่า ผมเชื่อว่าคนอื่นที่เขารอโอกาสอยู่ก็น่าจะได้รับอานิสงส์หรือว่าส่วนนี้ด้วยครับ ผมเชื่อว่าผู้ใจบุญทุกท่านน่าจะเห็นจุดนี้ด้วยครับ เงินที่มาผูกแขนผูกอะไรหรือว่าอยากช่วยอย่างอื่นก็ช่วงนี้ก็ ผมกับป้าแตนก็ไม่ได้ทำงานนะครับ ก็เชื่อว่าค่าใช้จ่ายก็ยังมีบ้างในครอบครัวครับ ซึ่งก็มีค่างวดรถด้วยที่ยังติดพันอยู่ครับ ก็ตอนนี้ก็กระทบมากก็คือเรื่องเงินนั่นแหละครับเพราะว่า เราไม่ได้ทำงานมาเกือบ3 เดือนแล้ว3 เดือนเต็มแล้วครับ ผ่านมาก็ ทำเพื่อส่วนรวมมาโดยตลอด ก็ คือผมไม่ได้เน้นเรื่องประโยชน์ส่วนตนมาก คือประโยชน์ส่วนตนผมอยู่ง่ายๆอยู่ง่ายๆอยู่สบายๆแบบพอเพียง ส่วนการทำบุญหรือว่าทำเพื่อส่วนรวมเนี่ยผมเต็มที่อยู่แล้วครับ ก็เชื่อว่า คนที่มอบสิ่งของให้ผมก็สัญญาว่าจะเป็นคนดีต่อไปครับ
โดยที่เราไม่ต้องอะไรมากมายแล้วอ่ะ ความจริงอ่ะป้าว่าถ้าไหนที่มันเกินอ่ะคือเราคิดไว้ก่อนตั้งแต่โน้นแล้วแต่ของมาเกินแล้วอ่ะถ้าเกินมาถ้าตู้เสื้อผ้าถ้ามันเกินอะไรเงี้ยเราอาจจะไปให้ศูนย์เด็กหรือให้คนที่เขาไม่มี คล้ายๆกับเอาหลานมาหากินหรือเปล่าอะไรเงี้ยป้าว่าแต่ก่อนเนี่ยช่วงนึงอ่ะคือเราเหมือนกับอยู่กันสองคนในครอบครัวเนี้ย3-4 คนพ่อแม่ลูกเนี่ยแหละมาแบบเจ็บปวดแบบ นานมากป้าบอกว่านานมากจริงๆกับสิ่งที่เราต้องพิสูจน์ความจริงทุกอย่างทุกอย่าง กับข้อสงสัยในตัวเราในตัวคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยน่ะมันก็เกิดจากแบบว่าคนอื่นที่เขาฟังเขาดูแล้วน่ะเขารู้สึกแบบสงสารเรามากกว่าสงสารและเห็นใจสงสารและเห็นใจแล้วมันก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณแล้วก็ต้องยกมือไหว้อย่างเงี้ยขอบคุณทุกครั้งบางคนที่มาหาที่บ้านเรายกมือไหว้แทบทุกคนน่ะกลายเป็นคนดีของ คนดีของบ้านของครอบครัว มันจะส่งผลให้เป็นคนดีของเขาเรียก ตำบลอำเภออะไรไปถึงประเทศอะไรเนี่ยคนดีแค่หนึ่งคนเนี่ยบางทีมันมีประโยชน์ เยอะนะป้าว่า กว่าคนที่เขา ไม่ดีอะไรเงี้ยป้าคิดว่าความเป็นคนดีเนี่ยมันมีค่าที่จะตอบแทน
กดติดตามช่องกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ